ครับผม ช่องประมวลคนหนองตูมนะครับมื้อนี้มาพบกับ ไอเอ็น อยู่กับเขียงเนี่ยหนองตูมนะครับ ผมมื้อนี้ มารีวิว เนื้อแดดเดียวนะครับ ผมพร้อมเราได้รับประทานแล้วครับ ผม สำหรับเนื้อแดดเดียวของเรานะครับ ผม ลูกค้าสั่งไว้ครับ ผมสั่งตากแดดก็เลยตากให้ลูกค้าแล้วก็ ก่อนส่งลูกค้าครับ ผมนำมารีวิวนะครับ ผมนี่ครับ ผม ตากให้จริงครับ ผมตากจริงส่งจริง อร่อยจริงๆนี่ครับผมเนื้อคุณภาพดีๆนะครับพ่อมาตากให้นี่ ยังสิ ผู้ใดมักกันอยูน แบบว่ามักกีครับสายกีสายทอด ต้อง เนื้อตากแดดเลยครับผม เนื้อตากแดดของเขาคุณภาพดี นี่อันตัวนี้มีมันติดจังหน่อยนะครับมันแสกจังหน่อยนี่ ทอดแซ่บนะครับผม ส่วนมากสิมีแต่แดงๆสิละ เนื้อล้วนๆนะครับผม พวกนี้โลละ สองร้อยห้าสิบนะครับอันเพิ่นซื้อเนื้อสดไว้ให้ตากให้ก็เลยนั่นตากให้เพิ่น ถ้าเฮาตากแห้งแล้วจังซี่นะครับ สั่งได้นะครับผมเฮาตากให้ก็มีครับผมอันนี้ขายขีดละห้าสิบบาทนะครับผม สนจิตสนใจก็โทรสั่งได้นะครับผมศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า สอง หก เก้านะครับผมเดี๋ยวผมมีลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับว่า เบอร์หยังสั่งได้ แล้วก็ เดี๋ยว ถ้ามีสินค้าเขาสิลงไว้แล้วก็คอยติดตามนะครับว่า เขามีเนื้อตากแดดบ่หรือสิเอาเนื้อที่บ่ทันตากแดดไปตากแดดเองนะครับผม ช่องประมวลคนหนองตูมนี่แหละครับผมติดตามไว้แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ ขอบคุณครับผม อย่าลืมสั่งนะครับผมขอบคุณครับ